อะไรคือสิ่งที่ทำให้เขาเหล่านั้นทำในสิ่งที่เหนือความคาดคิดให้เกิดขึ้นได้จริง อย่างเช่น ปัจจุบันมนุษย์สามารถสร้างรถยนต์ไร้คนขับ ขับไปรับคุณได้ถึงที่บ้าน เมื่อมองย้อนกลับไป 50 ปีที่แล้ว เป็นเพียงแค่จินตนาการในหนังดังอย่างเรื่อง Knight Rider และนับต่อจากเวลานี้ คุณจะได้ทราบว่าสิ่งนั้นคืออะไรค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่คุณเห็นอยู่บนหน้าจอนี้เป็นผลงานวิจัยของดิฉันและก็ทีมงาน ผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยเป็นไม่ใช่น้ำนมนะคะ ที่เราเห็นแต่เป็นข้าวหนึ่งจานหรืออาหารหนึ่งมื้อที่มาในรูปแบบของเครื่องดื่ม คุณสามารถใช้หลอดเจาะแล้วก็บริโภคได้ทันที สะดวกในการพกพา ใช้เพื่อบริโภคทดแทนมื้ออาหารได้ทุกมื้อ หรือจะบริโภคเพื่อเสริมสารอาหารก็ได้ ผลิตภัณฑ์นี้ 1 มิลลิลิตร จะเท่ากับพลังงาน 1 กิโลแคลอรี่ ดังนั้นก็หมายความว่าคุณสามารถที่จะกำหนดปริมาณการบริโภคได้เท่ากับปริมาณพลังงานที่คุณต้องการได้รับได้ด้วยตัวคุณเอง มากไปกว่านั้น คุณยังได้รับสารอาหารครบถ้วนทุกชนิดตามความต้องการทางด้านโภชนาการของร่างกาย ช่วยให้คุณอิ่มท้องอยู่ได้นาน นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ยังมีค่า Glycemic Index ต่ำ ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่มีภาวะเสี่ยงในเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดสูง หรือผู้ป่วยที่มีเบาหวาน ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ไม่ได้มาขายของนะคะ แต่คุณฟังแล้วเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเป็นผลิตภัณฑ์ทางเลือกที่ดีที่ส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพ แต่คุณทราบหรือไม่คะว่าผลิตภัณฑ์นี้มีความจำเป็นมากสำหรับผู้ป่วยที่มีเบาหวาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีภาวะในการเคี้ยวกลืนลำบาก และต้องให้ทางสายให้อาหาร ซึ่งต้องบริโภคทุกมื้อ หรือผู้ที่ทานอาหารได้น้อย ขาดสารอาหาร จนมีผลต่อสมรรถภาพของร่างกาย ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือทำอาหารที่ทานได้น้อย แต่ให้สารอาหารครบถ้วนตามความจำเป็นทางด้านโภชนาการ ปัจจุบันประเทศไทยเรามีผู้ป่วยที่อยู่ในระบบ 3 ล้านราย และมีอัตราการเพิ่มขึ้น 300,000 คนต่อปี ผู้ป่วยเหล่านี้ต้องแบกรับภาระในการซื้อผลิตภัณฑ์อาหารทางการแพทย์ ที่มีราคาแพง เฉลี่ย 180 บาทหรือสูงกว่าต่อมื้อ และไม่สามารถที่จะเบิกได้ตามสิทธิ์ในการรักษาพยาบาล ดังนั้นหากเราจะสามารถผลิตผลิตภัณฑ์อาหารทางการแพทย์ โดยใช้วัตถุดิบและอุตสาหกรรมภายในประเทศ ก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดีขึ้น นวัตกรรมที่คุณเห็นนี้เกิดขึ้นจากกระบวนการวิจัยและก็พัฒนา ซึ่งกระบวนการนี้สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในทุกกิจกรรม ให้คุณทำในสิ่งที่คิดให้เกิดขึ้นได้จริง ก่อนอื่นขอเริ่มต้นจากการคิด แน่นอน การคิดความคิดเกิดจากการทำงานและกลไกของสมอง สั่งให้เราคิด ซึ่งเกิดได้ในทุกช่วงเวลา ขณะที่คุณนั่งฟังอยู่นี้ คุณเองก็อาจจะคิดอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งก็อาจเป็นไปได้ แต่สิ่งที่อยากให้ฝึกคิดก็คือว่า คิดอย่างเป็นระบบ ให้มองภาพรวม แล้วเชื่อมรายละเอียดที่สัมพันธ์กันเข้าด้วยกัน อย่างตัวอย่างผลิตภัณฑ์ของดิฉัน เป็นการเชื่อมระหว่างคำว่าเกษตร อาหาร การแพทย์ และเศรษฐศาสตร์เข้าด้วยกัน ถ้าอธิบายให้เข้าใจเพิ่มขึ้นอีกนิด ก็คือการเชื่อมโยงความคิดที่จะนำเอาผลผลิตทางด้านการเกษตร มาผลิตอาหารให้กับผู้ป่วยที่มีความจำเป็นและต้องการได้รับประทาน ลดความเหลื่อมล้ำและแก้ไขปัญหาทางด้านการสาธารณสุข ความสามารถในการผลิตเชิงพาณิชย์ยังช่วยทำให้พัฒนาเศรษฐกิจของประเทศได้อีกด้วย ถามคำถามว่าจำเป็นหรือไม่ที่ผู้คิดต้องเป็นนักวิจัย อันนี้ตอบได้เลยอย่างชัดๆว่าไม่จำเป็น แต่ต้องฝึกคิด ในประเด็นนี้ก็ให้นึกไปถึงอากงของดิฉัน ท่านเรียนจบป.4 อาชีพของท่านก็คือพ่อค้า สิ่งที่ท่านคิดก็คือว่าการหารายได้ เป้าหมายของท่านก็คือว่าความร่ำรวย แล้วทำอย่างไรถึงจะได้เงิน ในสมัยนั้นอากงท่านขี่สามล้อ ส่งของตามห้างเยาวราช สำเพ็ง แล้วก็สะพานพุทธ มีเพื่อนๆรู้จักมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือร้านซักแห้งชื่อดัง ที่มีรายได้สูงจากลูกค้าจำนวนมาก ที่ชื่นชอบในกลิ่นหอมของผ้าที่ผ่านการซักรีดจากร้านนี้ ในยุคนั้นร้านซักแห้งมีอยู่ทั่วกรุงเทพแล้วก็เป็นที่นิยม ซึ่งร้านซักแห้งอื่นๆนั้นไม่สามารถที่จะซักผ้าได้หอมเท่ากับร้านชื่อดังนี้ อากงท่านนึกสงสัยว่าซักแห้งหมายความว่าอย่างไร เมื่อค้นหาคำตอบท่านก็ทราบว่า เป็นการนำผ้ามาฉีดพ่นด้วยน้ำมันขจัดคราบแล้วเป่าให้แห้ง ซึ่งเป็นที่นิยมในต่างประเทศ สำหรับประเทศไทยนั้น เหงื่อและกลิ่น จะซึมเข้าสู่เนื้อผ้าเนื่องจากเป็นประเทศในเมืองร้อนทำให้ซักผ้าได้ยาก สิ่งที่ท่าน คิด ไม่ได้ต้องการเปิดร้านซักแห้ง แต่สิ่งที่ท่านคิดก็คือการหารายได้จากการผลิตน้ำยาซักแห้ง เป้าหมายก็คือว่า จำหน่ายไปที่ร้านซักแห้งทั่วประเทศไทย เมื่อมีโจทย์แล้ว ท่านก็เริ่ม วางแผนและก็ลงมือทำ โดยอาศัยความรู้และความเชี่ยวชาญจากเพื่อนๆที่มีความรู้ในเรื่องของการทำแชมพูการทำสบู่ ความรู้ในเรื่องของน้ำยาเคมี ความรู้ในเรื่องของน้ำหอม ท่านนำความรู้เหล่านั้นมาวางแผนแล้วก็ทดลองทำในห้องเล็กๆที่บ้าน ทำทิ้งทำทิ้งนับครั้งไม่ถ้วน แต่ท่านก็นำผลที่ได้ มาพัฒนาปรับปรุง วางแผนทดลองและประเมินผล ทำแบบนี้วนเวียนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งออกมาเป็นสูตรน้ำยาซักแห้ง ที่มีกลิ่นหอมติดทนนานบนเนื้อผ้า ขจัดคราบออกได้ง่ายโดยไม่ต้องออกแรงซัก ช่วยถนอมผ้าและรีดได้ง่าย น้ำยาซักแห้งที่ทุกวันนี้ยังไม่มีใครสามารถที่จะลอกเลียนแบบได้และเป็นที่ชื่นชอบของร้านซักแห้งจวบจนปัจจุบัน ยังค่ะ ยังไม่ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย คิดได้ ทำได้แล้วจะขายได้ยังไง อากงท่านก็ลงทุนไปซื้อรถจี๊ปหลังสงครามมา1คัน ซ่อมแล้วก็ติดเครื่องฉายหนังที่ด้านหลังรถ นำไปจอดที่ต่างๆทั่วกรุงเทพเพื่อจะโฆษณาสินค้าของท่าน ออกเรือ ไปจำหน่ายตามแม่น้ำลำคลอง แล้วก็เริ่มออกเซลล์หน่วยรถเพื่อนำเสนอสินค้าในทุกภูมิภาคของประเทศไทย ท่านได้ว่าจ้างคุณประจวบจำปาทอง นักร้องและก็โฆษกที่มีโรงละครอยู่ใกล้บ้านเป็น brand ambassador ผู้ให้ข้อมูลสินค้ากับผู้บริโภค แล้วก็ว่าจ้างครูมงคลอมาตยกุล วงดนตรีจุฬารัตน์ ท่านไปร้องเพลงที่ไหนก็ให้เอาสินค้าของเราไปติดป้ายไว้บนหลังเวที จากห้องเล็กๆจุดเริ่มต้นของการกวนน้ำยาด้วยความร่วมมือของทุกคนในครอบครัว กวนจนกระทั่งกล้ามขึ้น ก็ขยายกิจการ เป็นโรงงานขนาดใหญ่ แล้วก็ผลิตขายทั่วประเทศจนปัจจุบัน เมื่อสำเร็จตามเป้าหมายแล้วท่านไม่ได้หยุดแต่เพียงเท่านี้ท่านยังคงพัฒนาไปเรื่อยๆ จากขวดเล็กเปลี่ยนมาเป็นแกลลอนตามความต้องการของลูกค้า จาก น้ำยาซักแห้งก็พัฒนาเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาล้างจานแล้วก็น้ำยาล้างห้องน้ำไปเรื่อยๆการทำงานของอากงก็เหมือนกับการวิจัยแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ของดิฉัน ที่เริ่มต้นจากการคิด และเมื่อประสบความสำเร็จแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ โดยเริ่มต้นจากสูตรแรกก็จะเป็นสูตรที่ใช้พืชทั้งหมดซึ่งใช้โปรตีนจากพืช ก็พัฒนาต่อเป็นผลิตภัณฑ์ตัวที่2ที่ใช้โปรตีนจากน้ำนมซึ่งผลิตได้ภายในประเทศ เปลี่ยน มาใช้แป้งมันสำปะหลังเป็นทางเลือกนอกเหนือจากการใช้ข้าว ใช้โปรตีนจากไข่ขาว แล้วก็พัฒนาจาก UHT เป็นชนิดผงพร้อมชงละลาย ฉันมีความสุขมากที่ได้เห็นผลงานพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็สำเร็จตามเป้าหมายทีละขั้นทีละขั้น และฉันก็ยังคงพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ สิ่งที่อยากแชร์ก็คือว่า เมื่อคุณทำ สำเร็จตามเป้าหมายแล้ว ขอให้เร่งพัฒนาต่อยอดอย่างรวดเร็ว ทำอย่างต่อเนื่องอย่าหยุดทำ เหมือนกับโลกใบนี้ที่หมุนไปเรื่อยๆเปลี่ยนทุกอย่างบนโลก ไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ความสำเร็จที่คุณเปิดเผยออกไปแล้วไม่นานคุณจะได้พบกับคู่แข่งที่เหนือกว่า คำชื่นชมความสำเร็จไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป ดังนั้นคุณจึงจำเป็นต้องพัฒนาตัวเอง ตราบเท่าที่คุณมีเวลา และไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายหรือไม่ก็ตาม จงอย่าหยุดความตั้งใจ นำประสบการณ์และความรู้ที่ได้นั้นมาพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆไม่เพียงแต่ผลงานของคุณที่จะพัฒนาขึ้น ตัวคุณเองด้วยก็เช่นกัน เห็นไหมคะว่า ใคร ก็เป็นนักวิจัยได้ ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไร ทำธุรกิจทางด้านไหน ก็สามารถที่จะนำเอากระบวนการคิด วางแผน ทดลอง ประเมินผล และปรับปรุงไปปรับใช้ในการทำงานได้ เริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆ ใกล้คุณ สิ่งที่คุณอยากทำหรือต้องทำ ปัญหาอุปสรรคที่คุณมีอยู่ มันอาจจะทำให้การทำงานของคุณประสบความสำเร็จ และได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ลองนึกดูสิคะว่าคุณจะใช้กระบวนการนี้กับ เรื่องอะไรก่อนดี ขอบคุณค่ะ